สวัสดีค่ะ หลังจากไปเก็บผักมา วันนี้เมนูแรกที่นอร์เวย์ เดี๋ยวให้ป้าดาแกง อันนี้เห็ด
อะไร
ดอกซูกินี่ ดอกบวบ ใส่ลูกโดดนำ
เออ ดูเห็ดเถอะ
เนาะ
ดูมันขาวจ้อยนะ
คืออีหวานจังอะ วะ ให้ป้าดาแกง วิบอก กินแต่ฝีมือเจ้าของเลยอยู่บ้านนะ มันก็เบื่อ ผู้อื่นเฮ็ดกับข้าวมันก็แซ่บ เป็นฝีมือเนี่ย บาด
ขาวนะ
คิดถึงตาลองกับยายรอดเนาะ
เห็ดตอนนี้
มาเก็บเห็ดปีกายไง
ลูกโดด
มีบอกว่าเอาเยอะๆ แบบอีตู้ไม่ได้กินโดนแล้ว ป้าบอกว่าใส่หลายมันอีเกินบ้านเกินเมือง มันอีบ่แซ่บ
นี่เห็นปะ
เออ
ได้กินเห็ดสด
เห็ดสดๆ เลยเนี่ย อันนี้เขาเอิ้นเห็ดผึ้งหวานบ่
เออ
เดี๋ยวเราก็ตำพริกแกง อยู่เยอรมันบ่ใส่กล้าไปเก็บดูเบิ่งเห็ดบ่เป็นเนาะ
เนี่ย ป้าเซียนแล้ว
ก็เอาแต่เห็ดนี้ติ หรือว่ามีเห็ดผึ้งพร้อม
เห็ดอยู่ไร่ตัวเองเลยเนี่ย
ติ
เออ อยู่ไฮ่
อันนี้เห็ดอยู่
สวนเจ้าของ
สวนบุคคล <laughs> บ่เห็ดกล้าเข้าสวนผู้อื่นหรอกเนาะ อยู่นี่ นอกจากเข้าไปเก็บในป่าแม่นบ่
มีคนจังหวัดอื่นเขาก็มาเก็บ
โอ้ ดอกหนึ่งดิเนี่ย โอ้โห ป้า ดอกมันยังใหญ่เลยอะ
เป็ดกระดำดำไป เพิ่นจกไอ้นั่น
เพิ่นไป
แครอทมา
เพิ่นไปเก็บแครอทมาเป็นอาทิตย์พุ้น
เล็บดำปีปีอะ
เล็บเพิ่นก็เลยดำ อันบ่ใส่ถุง ใส่มันก็ขาดเนาะ มันก็รอด
ขาด ใส่ถุงมือยางพร้อมถุงมือผ้าซ้อนกันสองอันนี้
ใส่มันก็ขาดถุงมือ เพราะว่าอยู่กับคิดคนบ้านสวนจะเป็นอย่างนี้นะ บ่แม่นป้าดาอยู่ในป่า อยู่บ้านสวน เดี๋ยวอีพาไปชมฟาร์มมันฝรั่งเขา นี่ อันนี้บักอึน้อย ป้าดาไปเก็บมา บักอึน้อยเขาก็เอามาใส่ด้วย โอ้ย ป้าสองมื้อกินเบิด เบิดในเฮา
แกงแล้วพี่ต้องกินให้หมดเลยนะ มันจะเสียนะ เดี๋ยวเอาแกงหน่อยนึงก็ได้ ครึ่งนึง อีกครึ่งนึงทำไงอะ
แกงเบิดนะ มื้ออื่นก็อุ่นกิน
เอากินสามเวลาเลย กินให้มันหายยาก
บ่ บ่
โอ้ อันนี้ก็จะใส่เหรอ
เออ
ฮะ
ใส่ไปโลด ผักสลัดเพิ่นเก็บทุกแลง ติดขาเข้า เพราะเรามีผักสลัดกิน กินฟรี
เรามากินผักเด้
ผัวพี่ดาเรามักกินผัก มักกินต้มจืด ฝรั่งคนนี้แพ้ขนมปัง
กินอาหารไทย ข้าวเหนียว
<laughs> คือเย็นเลย
ข้าวเหนียวกับไข่ทอด กับหมูทอด
เออ
ไก่ทอด ไปทำงาน
อีกเมนูหนึ่ง เมนูของฝรั่ง ไก่ทอดสมุนไพร สูตรป้าดาบอกมา ไม่มีรากผักชีก็ให้เอา
เม็ดอ่อน
ดอกผักชี <laughs> มาตำกับเม็ดอ่อนมัน เออ
เม็ดอ่อน
แม่น ไก่ก็เสร็จแล้วจานหนึ่ง ป้าเราปอกมันฝรั่งอยู่ มันฝรั่งสวนเจ้าตินะ มีแต่สีขาว
มีสามสายพันธุ์เนาะปีนี้
ดิ มีแดง มีขาว มันเป็นยุ่ยๆ อีกเนาะ นี่มันฝรั่งสวนเพิ่น เพิ่นปลูกเอง เก็บเอง กินเอง ขายเอง นี่เป็นเฟรนช์ฟราย มันฝรั่งสดๆ หั่นแล้วก็ทอดเลย แต่อย่าเอาน้ำมันร้อนจัดนะ เอาลง เดี๋ยวเขากระเด็น ปกติวีก็จะเอาแต่เฟรนช์ฟรายที่เขาแช่แข็งอะมาทอด แต่คราวหน้ารู้แล้วมันฝรั่งดิบเหลือนะ มาค่อยให้มันเขียว มันเป็นตัวเลยอะ ป้าก็ต้องกรองอีกเด้ อ๋อ เอาโตมันไปตำส้มตำ อันนี้ นี่เครื่องแกง แกตำ ไม่มีหอม
มีแล้วหอมแต่บ่มีแดง
เอาหอมใหญ่แทนก็ได้
เดือดบุ้งบุ้งบุ้ง
เออ น้ำเดือดแล้วใส่เลย ป้าดาบอกว่าบ่ต้องเอาน้ำใส่หลาย เพราะว่าเห็ดมันมีน้ำในโต เราก็สิเอาแบบนี้ อันนี้บ่เผ็ด แกงบ่เผ็ด วิกินพริกบ่ได้
เอาหั่น แล้วเห็ดนี่หั่นหมดยังวะ
หั่นเบิดแล้ว เอาป้าก็เอาลงที ป้าก็ค่อยๆ เอาลงไป อันใด
ยัง
เห็ดบ่ทันได้หั่นเบิดเทื่อว่าค่ะ
เห็ดยังหั่นบ่แล้ว
ยัง
นู่นนะ
ยังหลงเหลือหลายอันอยู่
มันดอกใหญ่ๆ อยู่
เดี๋ยวเพิ่นเอามาใส่ ป้าก็ใส่หม้อ โอ้โห
โอ้ย มันเยอะนะเนี่ย
เอาครึ่งนึงติ งั้นนะ เอาไว้แกงมื้ออื่นครึ่งนึง เออ ให้ป้าเพิ่นบอกว่าอย่ามันหลาย ถ้างั้นป้าก็เอาอันนั้นผักใส่ลงไป
หมดแล้ววะ
เออ เบิดเท่านั้นมันอียุบบ่ เอาเบิดเท่านั้น มื้ออื่นก็กินให้เบิดสองมื้อพุ่นนะเจ้า
กินมันสะใจ
เออ ป้าอยู่นี่เราบ่หั่นเท่าใดดอก เราแกงให้วิกิน เราเก็บสดๆ ของเราทุกอาทิตย์ เอาเห็ดใส่ก่อน ค่อยเอาใส่ผักบ่ โอ้โห เต็มหม้อพอดีเลยอะ อึก
หมดยัง
อันนี้ดอกน้อย <laughs> ดอกนี้บ่ต้องหั่น เอาใส่ไปเลย เอาหล่มปากบ่ละ เอาใส่ไป <laughs> อันนี้ดอกน้อยบ่ต้องหั่น โอ้ เลิศมาก เดี๋ยว
ฮะ
ป้าเราบอกว่าให้ปิดฝาไว้ก่อน ให้เห็ดสุกก่อน
ปิดฝาก่อน เออ นะ
บ่โดนดอก 3 นาทีเนาะ เออ ปิดเลย เดี๋ยวเราค่อยมาเบิ่งอีก 3 นาที
พอแล้วมั้ง
เออ เอาแค่นั้นแหละ โอ้ น้ำเห็ดออกละ ป้าดาเอาพริกใส่ลงไปกับปลาร้า กำลังหอมเลย
เอาจักหน่อยก่อน
ป้าบอกว่ามันต้องคน เพราะว่า
น้ำบ่ท่วมเลย
น้ำบ่ท่วม
น้ำกำลังขึ้นมา
ข้างบนมันอีว่าสุก
โอเค
นี่เพิ่นเก็บประจำแล้วเห็ดเนี่ย บ่ต้องย้านดอก แต่วิเก็บบ่รู้เรื่องเด้ ก็เติมผงชูรสไปนิดนึง เพื่อความนัวเพิ่ม
ผงนัว
ผงนัว ป้าเอิ้นผงนัว แต่ว่าเห็ดนี่มันมีโตอันชูกำลังมันอยู่แล้วเด้ วิได้ยินเขาว่ามา
มันหวานอยู่แล้ว
นี่ใส่บวบก่อน
บวบกับฟักน้อย
บวบกับฟักน้อยก่อน รอแป๊บนึง คนก่อน
เอาให้มันลง
หรือเอาใส่น้ำพร้อมกันเลยติ
เดี๋ยว เออ
ปลากัน โอ้โห ดอกที่นี่
ต้องฟักไว้นะ ปิดไว้ ได้กินละ ใบแมงลักใส่ก็ได้ลงละ
โอ้ เอาไป
ปิดไฟแล้วละ
ปิดไฟเลยติ
มันอีสุกเด็ดลูก เออ มันแป๊บเดียวเนี่ย
ป้าบอกว่าปิดไฟเลยแล้วก็ อ่ะ ถือให้
อันนี้ปิดไว้
โอ้ แล้วก็เอาใบแมงลักใส่ข้างเทิง
เออ
เลิศดีละ
ใส่หมดเลยเหรอ
เออ
สองหลายนะพี่
ใส่เบิดหั้นนะป้า
ใส่หมดเนี้ย โอ้โห
ป้าบอกใส่หมดแล้ว ใส่หมดแล้วนะ
อ่ะ คนมีสวนนะ
คนมีสวนแน่
เราต้องประหยัด
ถ้าแกงหม้อหนึ่งรุ่นนี้อยู่เยอรมันก็ต้องลงทุนซื้อเห็ดก่อน <laughs> แล้วก็ต้องไปซื้อซูกินี่ก่อน โอ้โห 15 ยูโรอยู่เนี่ย ซื้อซูกินี่ ซื้อเห็ด ซื้อพริก บ่ มันแพงอันนี้นะป้า ใบแมงลัก หอมฉุยเลยอะ ชิมเลยติ เดี๋ยวพี่ชิมก่อน
เป่าก่อนละ
มันฮ้อนได้ยัง ปิดไหม เออ แซ่บแล้ว
เนาะ ฟักบ้านเราเลยเนาะ เออ ใส่เหมือนดอกฟัก
คือแกงเห็ดบ้านเราอีหลี
เออ
ถ้าเราบ่มีน้ำยานางก็ยังแซ่บอะ แกงเห็ด ตักถ้วยใครถ้วยมัน เป็นถ้วยส่วนตัว นี่แกงเห็ดเสร็จแล้ว อู้ กับข้าวเยอะเลย
นี่อะไร ผัดกะเพรา
ผัดกะเพราเนื้อ อันนี้ผัก อันนี้แซ่บกิน เพิ่งจะเคยเห็นว่าเขากินถั่วลันเตาดิบได้ มันมีสายพันธุ์ของเขาต่างหาก บ่ได้ทุกสายพันธุ์ที่กินได้
แบบผัดนั้นมันบ่แซ่บ มันแข็ง
เนาะ
มันบ่หวาน
อันนี้สลัด แกงหม้อหนึ่งหั่นนะ อันกินเบิดนี้น่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนที่กดติดตามและกำลังใจค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ